โอ้โหพี่น้องเช้านี้นะเล็กก็พามาจิบกาแฟกันอีกแล้วฮะนะ บรรยากาศยามเช้าพามาชม บอนไซของน้าเล็ก ช้อนเงินช้อนทอง วันนี้เขาออกลูกออกผลแล้วเห็นไหมฮะ ปลูกใส่กระถางเล็กๆนะ ก็ยังออกลูกออกผลให้ชมกันเลยเนี่ย น่ารักมากเลย กำลังสวยงาม
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้าวันเสาร์ สบายๆอีกแล้วฮะนะ หยุดนี้หยุดยาวฮะ3 วัน แล้วก็จะไปเจออีกหยุดยาวอีก5 วันโอ้โห หยุดอะไรกันนักกันหนานะ ไม่มีตังค์จะไป บริหารในการเที่ยวแล้วนะหยุดเยอะเหลือเกิน อ่ะไม่เป็นไรน้าเล็กไม่ได้ไปไหน นะ ก็ เช้าๆก็นี่แหละฮะ พามาจิบกาแฟ มาแบ่งปันความสุขกัน เนี่ยมาดู บอนไซของน้าเล็กนะฮะ เป็นบอนไซ ต้นช้อนเงินช้อนทองนะ ที่น้าเล็กตัดกิ่งเอามาชำเองแล้วก็ ทำเป็นบอนไซเอง นะ นี่ สวยๆงามๆแบบนี้ จัดรูปทรงไม่ต้องไปสนใจอะไรมากมายเอาที่เราชอบก็พอแล้ว เห็นไหมฮะ มีรากเนี่ย สวยงามเลย รากของเขาเป็นแบบนี้ ก็ถือว่า เป็นบอนไซที่น่ารักสำหรับเราก็แล้วกันนะ คนอื่นจะคิดยังไงก็เรื่องของเขา เราทำที่เราชอบ และภูมิใจในผลงานที่เรา ทำได้ นี่แหละฮะคือความสุข เราอย่าเอาความสุขของเราไปเปรียบเทียบคนอื่นนะ อย่าเอาความสำเร็จตัวเองไปเปรียบเทียบคนอื่น ถ้าเราไปเปรียบเทียบแล้ว ถ้าเราดีกว่า มันก็จะภูมิใจมากแต่ถ้าเราด้อยกว่ามันก็จะเป็นทุกข์ หรือมันก็จะทำให้ตัวเองด้อยค่าลงไปเพราะฉะนั้น เรามีความภูมิใจและสุขใจกับผลงานของเราเอง อย่างเต็มที่นะ ถ้าตัวเราเองนะเชื่อมั่นในตัวเองนะ รักตัวเอง ภูมิใจในตัวเอง ทำอะไรมันก็จะ ประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุข แม้จะ เป็นความสำเร็จที่แบบเล็กน้อยนะ ไม่ได้ยิ่งใหญ่ แต่มันก็สามารถที่จะเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ได้ นะ อันนั้น ก็ วันนี้ก็เลยพามาชม บอนไซช้อนเงินช้อนทองที่น้าเล็กเลี้ยงเอาไว้นะเนี่ย ก็ทำมาหลายปีแล้ว ก็ ประมาณนี้แหละฮะนะ ไม่ได้ จัดทรงกิ่งอะไรให้เป็นแบบ ก็คือตอนแรกก็ดัดเหมือนกันดัดไปดัดมาก็ เห็นแค่นี้ก็พอใจแล้วไม่อยากจะไปทำอะไรเขามากมายนะ บางทีดัดมากก็สงสารดัดไปบางกิ่งก็ ม้อยไปซะงั้นนะเรียบร้อยก็ เอาเท่าที่เหลือนี่แหละนะ รากก็พอดีพองามนะเนี่ย รากก็ถือว่าสวยอยู่ ซึ่งเป็นธรรมชาติที่เราสามารถที่ว่า ลอกเลียนแบบธรรมชาติได้ใกล้เคียงความจริงนะย่อส่วน ไม้ใหญ่ลงมาเป็นไม้เล็ก แล้วมีดอกมีผลเห็นไหมฮะ เนี่ย ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งเหมือนกัน นะ บางคนก็อาจจะปลูกมะขามนะต้นเล็กๆและสามารถที่จะ มีลูกมีผลได้ นะ ทำแบบนั้นเขาขายกันเป็นแสนเป็นล้านนะ แต่สำหรับเรา นี่แหละต้นไทรออกผลเนี่ย ไม่ต้องขายเป็นล้านแล้วครับนะ เราเก็บไว้ชื่นชมเราเอง แค่นี้เรามีความสุขแล้ว ได้เงินล้านมาเดี๋ยวเป็นทุกข์อีก เดี๋ยววุ่นวายอีก มีต้นไม้หนึ่งต้นแล้วมีความสุขกับมันเนี่ยแค่นี้สุดยอดแล้ว สำหรับเช้านี้นะเลยก็พามาจิบกาแฟอย่างมีความสุขอีกแล้วนะกับ ผลงานของเราเองนะไม้ของเราเอง ที่เราตั้งใจทำขึ้นมา บอนไซที่ชื่อว่าช้อนเงินช้อนทอง นะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ